สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามา พานักเรียนนะครับ เด็กชายพบกับคุณกระป๊อบนะครับ แล้วก็คุณข้าวหอมนะครับ มาขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพราะว่าทำพร้อมกันบางขวดก็เป็นสีแดงนะครับ แต่บางขวดก็ไม่ได้เป็นสีแดง เพราะว่า หนึ่งเกิดจากเราไม่ได้เปิดขวดเปิดฝา ในช่วงที่อาทิตย์แรกที่เราทำนะครับ แล้วบางขวดก็ เชื้อไม่มีนะครับเราก็ต้องมาเอาขวดที่เป็นสีแดงแล้วเนี่ยมาเทผสมเพื่อที่จะขยายเชื้อให้มันมากขึ้นนะครับ คุณประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะมีมากมายนะครับ แต่เรา หลายๆท่านมองข้ามมันนะครับ เพราะว่าไม่รู้วิธีการนำไปใช้ของมันเองนะครับ จุลินทรีย์นี้มีประโยชน์มากมายนะครับ ถ้าสนใจนะครับ เดี๋ยวไปดู EP ที่ 2 นะครับ แล้วว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ